เนี่ยตรงนี้ทำไมมันใหญ่โตมโหฬารนังงี้ล่ะ เล่นได้ไหม <laughs> เล่นได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> แวะตุนเสบียง ตุ๊กเข้ไปไหนละ เอาตุ๊กเข้หาย ตุ๊กเข้ไปไหน
ผมจะผมจะถ้าผ่านเนี่ย
อุทยานแห่งชาติ
จะเข้ากรุงเทพแล้วจะผ่านเข้าทางศรีสวัสดิ์กับทางที่จะไปด่าน
อ่าขอบคุณนะคะ คุณต้นฝากด้วยนะคะ ตุ๊กเข้ออนทัวร์มาถึงแล้วขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลไปแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวมาใหม่อีกแล้วครับ
โอ้ได้
แบ่งขายน้ำมันเหรอครับ ตอนนี้เราจะเข้าไปดู
สไลเดอร์
น้ำตกสไลเดอร์ แต่จริง ๆ แล้วเขาไม่ให้เล่นนะเพราะไม่มีน้ำให้เล่น
โอ้ถ้าคุณเล่นก็นะฮะถ้าคุณลื่นลงมาก็
ค่ะเอาตูดไถลงไปเอา
อ่า อ่าไม่ตูดไถก็หลังหลังเลือด
ติดนะคะน่าจะติดข้างบนปะคะตุ๊กเคติดเสาอากาศเรานะคะ
ติดไหม ติดไหม
ติดเสาวอเรา กึ่ง ไปค่ะ ไปค่ะ ไป ไป หักค่ะ โอ้ รอดมาได้ยังไง
รถ
โอ้ โอ้
โอ้โอ้
โอ้ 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 โอ้โอ้
ตรงนี้ขับรถมาก็เลยอ้อม แสดงว่าเจ้าหน้าที่ไม่เคยเดินมา ตรงนี้ก็แม่มาสิ ถ้าเจ้าหน้าที่เขาพามาก็เดินจากตรงนู้นไปเดียว เขาโบราณ ห้ากิโลเขากำแพงเจ็ดโลอะไรวะไปเท่าไหร่ เจ็ดกิโลทำไมไม่เรียกเขากำแพง ก็อยู่ตรงนี้ทำไมมาไม่ได้แปลก
แล้วน้ำตกอยู่ไหนคะ
สไลเดอร์ อ่ะเจ้าหน้าที่อยู่
นี่ขวามือ
น้ำตกสไลเดอร์อยู่ขวา
เลี้ยวขวาดีกว่า อ๋อ มีบ้านพักเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้นี่เอง
อ่ะ ที่เขาเดินมากันแล้วนะ
อืม น้ำตกสไลเดอร์บ้านพักเจ้าหน้าที่ลานจอดรถสอง น้ำตกสไลเดอร์ ตอนนี้ไม่มีน้ำนะคะ แต่ ก็ปกติแล้วจะปิดทำการนะคะ วันนี้พอดีเจ้าหน้าที่เขาอยู่ค่ะ ก็เลยขออนุญาตเข้ามาเพื่อถ่ายนะคะ ให้ดูว่าเป็นน้ำตกสไลเดอร์ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลานสไลเดอร์ขึ้นมาลื่นลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีน้ำนี่คงจะสนุกน่าดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นจุดนี้สไลเดอร์ลงไปเลย จริงๆก็น่าจะได้อยู่นะ แต่อาจจะเจ็บนิดนึงนะคะ ค่ะ หลังจากที่พาท่านผู้ชมมาสำรวจนะคะ น้ำตกสไลเดอร์นะคะ ก็หลายท่านก็สงสัยนะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะว่าน้ำตกสไลเดอร์นะคะ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะคะ เป็นน้ำตกสไลเดอร์ธรรมชาตินะคะ ซึ่งมีความสูงถึง ยี่สิบ เมตรนะคะ สามารถลื่นไหลตามกระแสน้ำนะคะ ถ้ามีน้ำนะวงเล็บนะ ถ้าไม่มีน้ำก็จะเจ็บนิดนึงนะคะ <laughs> ลงไปสู่แอ่งน้ำที่รอรับอยู่ด้านล่างนะคะ ภาพเสียดายภาพอันนี้นะคะ ที่นกได้มานี่ตอนนี้เราไปในช่วงที่ไม่มีน้ำอะเนาะ ก็เลยทำให้ไม่เห็นกระแสน้ำนะคะ นกคิดว่าในช่วงหน้าฝนนี้นะคะ ก็น่าจะมีน้ำแล้วนะ หลายท่านที่อยู่ใกล้ๆหรือได้ผ่านไปก็ลองไปแวะดูนะคะ น้ำตกสไลเดอร์ ที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะคะ เล่นได้ไหม <laughs> เล่นได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> กลับออกมาจากน้ำตกสไลเดอร์แล้วนะคะ
นะ
ค่ะ
เป็นไงฮะตกสไลเดอร์
เล่นได้ค่ะ
อ่ะ
อาจจะมีถลอกนะคะ สไลด์ได้อาจจะถลอก
อ่า อ่าอาจจะหลอกศอกแตกก็ได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ไปกันต่อนะคะ ตรงนี้
ครับ
เมื่อกี้เจอหน้าที่ เจอเจ้าหน้าที่เยอะเลย
ที่ดับไฟป่า
เจ้าหน้าที่ดับไฟป่านะคะ ต้องเฝ้าระวังนะคะ เพราะว่าป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะคะ
ป่าไฟเนี่ยนะ
ค่ะใช่
ติดไฟง่ายครับ
ใช่ค่ะ
ลึกนะฮะ
ค่ะ ทางลงนะคะ อ่า โอเคค่ะ
เมื่อกี้ตรงนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ทางออกข้างนอกค่ะ ภาพอยู่ในกล้องพ่อนะ
แคบและโค้งโปรดลดความเร็วนะครับ Low speed line
ค่ะ ไปไหนเนี่ย ตรงนี้ทำไมมันใหญ่โตมโหฬารนังงี้เลยเดี๋ยวเรา
ซ้ายมือไปอำเภอศรีสวัสดิ์ครับ
เราต้องไปทางซ้ายนะคะ ทุกท่ค่ะ
ครับขวามือนี่ไปอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ แม่อะไรแม่ตะกิง
แม่ตะกึง
แม่แม่ตะกึง
แม่ตะกึง
กึงกออึงกึง
นี่ค่ะ
เอ่อสระอีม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 ีเลขศูนย์อยู่ข้างบน
อ๋อค่ะ ตรงนี้
ใช่ไหมครับ
โอ้สุดยอด
อ๋อนี่มันจะเป็นของโครงการพระราชดำริของ
อ๋อเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะคะ
ในหลวงรัชกาลที่เก้านะ
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคุณนกโอ้
สุดยอดค่ะนี่ไงเป็นอ่างเก็บน้ำอยู่นี่ค่ะ โอเค
โอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาตนะผมลงไปถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะโอ้โห
จะต้อง ผมจะต้องออกไปถ่ายข้างนอกครับ
โอเค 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 โอเค
นะครับนะครับ เป็นพาราโนพารานพานาโรมานะครับพารา <laughs> พูดผิดครับ พาโนพาโนรามานะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทางที่ เอ่อ จะไปอำเภอ ศรีสวัสดิ์ฮะซ้ายมือที่ผ่านมาตะกี้ก็คือทางที่จะไปอำเภอหนองปือ อันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำในโครงการพระราชดำรินะครับ สวยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงไป ทางลงไปที่ ทำการขุด และสร้างน่าจะเป็นเขื่อนดินมั้งฮะเป็นอ่างเก็บน้ำแบบแล้วก็มีคันกั้นฮะ ดินนะครับ สวยมากเลยครับตรงนี้นะฮะเป็นวงเวียนนะฮะ ครับอันนี้มาจากหนองปือฮะ ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเรา ไปติดตามชม ต่อนะครับว่าเราจะไปทะลุสุพรรณบุรีหรือว่า ไปทะลุที่ไหนครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามเลยครับผม อะไรแม่ปลา
ค่ะ
ปลาตะไคร้
จากเนี่ยอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ตะกึงค่ะ
ครับ
แล้วก็ตรงไปก็อำเภอศรีสวัสดิ์ เจ็ดสิบสี่กิโลเอ๊ะทำไมวันเมื่อวานเราไม่มาทางศรีสวัสดิ์โอเค
ก็เรา เข้าใจผิดคิดว่า เราเห็นเป็น น้ำนะฮะเป็นทะเลสาบใหญ่เราคิดว่าข้ามไม่ได้ที่จริงแล้วในแผนที่นั้นก็คือ
อืม ค่ะ
เอ่อแพขนานยนต์ข้ามมาศรีสวัสดิ์นะฮะ
อ๋อ
ครับแต่เดิมก็ถ้าเราอยู่ตรงฝั่งของ น้ำตกแม่ห้วยขมิ้นนะที่เรามาจากทองผาภูมินะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราตรงดิ่งมาเลยนะฮะผ่าน นิคมสหกรณ์นิคมมาแล้วก็ถึง สะพานไทยลาวแล้วก็ ข้ามไป ผาเนินสวัสดิ์ตรงมาผ่านทุ่งใหญ่นเรศวรมาก็ข้ามแพนะครับเลี้ยวขวาก็เข้า
อืม
ห้วยแม่ขมิ้นตรงมาก็ข้ามแทงแทงมาก็ อำเภอศรีสวัสดิ์ตรงมานี่ก็คือ เลี้ยวมาที่ก็นี่แหละครับ
เสียเวลาเป็น
โอ้สี่ชั่วโมงครับทางนี้ใกล้กว่าฮะ
สี่ชั่วโมง ค่ะ
นะครับสวยมาก
หลังจากที่เราได้เดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะคะ เราก็ได้ใช้เส้นทางหมายเลข สามสี่แปดศูนย์ นะคะ แล้วมาหักเลี้ยวที่หมายเลข สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นถนนทางหลวงชนบทเส้นทางใหม่ที่ได้จัดสร้างให้ผ่านโครงการอ่างเก็บน้ำในพระราชดำริห้วยแม่ตะกึ่งนะคะ ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของรัชกาลที่เก้านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่สามารถให้เราได้แวะถ่ายภาพสวยๆนะคะ เป็นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดสำหรับนักท่องเที่ยวได้แวะถ่ายภาพสวยๆนะคะ
ถนนเรียบเลยนะฮะ
ถนนสวยมากเลยตุ๊กเค
อย่างกับ เป็นไฮเวย์เลยนะครับเนี่ย
โหเหมือนจะวิ่งอยู่เมืองนอกเลยนะ
ครับนี่เหมือนเราหลุดออกมาอีกประเทศหนึ่งเลยนะที่เราไม่เคยมานะฮะเป็นถนนที่เอ่อ
อืม
จากการที่เราเดินทางไป เอ่อแปลกๆสถานที่ต่างๆไม่ใช่แปลกๆที่นี่ เอ่อแปลกตาที่สุด
ถนนทำใหม่ค่ะสร้างใหม่
ครับมีเรือด้วยนะครับมีเรือยอชต์
เอาเลยยศ
ทัน
ไม่ทันค่ะทันอยู่นิดนึงค่ะ
นะฮะ
โอเคค่ะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสี่แปดศูนย์ อีกสิบเจ็ดกิโลเมตร
นี่เราจะข้ามเข้าไปจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะคะทุกที่
ใกล้นะ
ใกล้มากเลยเนาะ
ยังไม่ข้ามนะเดี๋ยวจะข้ามนะ
ยังเนาะอีกนิดนึง
ต้องเลย โครงการพระราชดำริห้วยหงส์กดไปก่อน
ค่ะ แวะตุนเสบียงตุ๊กเข้ไปไหนละ เอาตุ๊กเข้หาย ตุ๊กเข้ไปไหน ร้านใหญ่ที่สุดนะคะธงฟ้า พัฒนาเศรษฐกิจ ได้น้ำมันเครื่องเหรอ <laughs> ตอนนี้ก่อนขึ้น อุทยานแห่งชาติพุเตย จะเป็นร้านใหญ่ที่สุดนะคะก็วันนี้น้องก็มาตุนน้ำแพ็คละยี่สิบห้าบาทเอง มีทุกอย่างให้เลือกสรรธงฟ้าราคาประหยัด ว่าไงตุ๊กเค
ดูน้ำมันเครื่อง
ฮะ
บาลซ่าก็มี
เหรอเอาซื้อน็อตด้วยไหม มีน็อต <laughs> มีทุกอย่าง everything จิงกะเบล มีเชือก
สุดยอด
ผูกเสาเต็นท์
เคาน์เตอร์คัสตอมก็มี
อืม ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดนะคะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสิบอ้าวมอเตอร์ไซค์
ค่ะ โอเคยัง
แล้วก็เป็นรถดีเซล
เสบียงพร้อม
โอเค
ไปเดินทางต่อ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใกล้ถึงแล้ว หกกิโล อุทยานแห่งชาติพุเตย
อ๋อ นึกว่าคุณจะไปเก็บทองสุพรรณเมืองเมืองทอง
ค่ะ เมืองทอง วันนี้เราก็จะมาที่ อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปเพลินตะคีที่เราเคยไปเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอุทยานที่มีลานกางเต็นท์นะคะอุทยานแห่งชาติพุเตยนะคะ ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็รอลุ้นไปกับเราค่ะ <laughs> ใกล้แล้ว โอ้ นี่ก็มีร้านค้าแต่ไม่เปิด ถึงแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
อุทยาน กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อุทยานแห่งชาติพุเตย หนาวไหมตุ๊กเข้
คุณมาถึงแล้ว
จะหนาวไหมเนาะ ต้องถามดูก่อนว่าควันอะไรเนี่ย
เออถามดูด้วยควันจากไฟป่า เดินดีกว่า
น่ามันไม่ไหวนะถ้าอย่างเงี้ย
ไม่ไหวหายใจไม่ออกเข้าไปไปจ่ายตังค์ก่อน
แต่แต่
เดี๋ยวเข้าน้ำก่อน
รีวิวห้องน้ำอุทยานแห่งชาติพุเตยนะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ เป็นโถนั่งหมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้องนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำมีสามห้องมีฝักบัวนะคะ ก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ สวยงามค่ะ โล่งสบายนะคะ แต่ตอนนี้ จะนอนได้ไหมเนาะคืนนี้ ควันเยอะมากเลย เขาเผาแนวกันไฟค่ะ เนี่ยค่ะ มีอ่างล้างมือ ห้องน้ำสะอาดไหมคะตุ๊กเข้
ห้องน้ำก็โอเคนะแต่ไม่ได้เข้าไปฉี่ข้างนอก
สะอาดค่ะ กุหลาบหิน บนยอดเขาอุณหภูมิ สิบแปด องศานะคะ ยามเช้า ถ้าไม่ติดเรื่องควันนะ น่าจะโอเค ลานกวาง ลานกลางเต็นท์ กวางเต็นท์
ลานกลางเต็นท์ฮะ
ค่ะ กว้างขวางดีค่ะ
ไม่ กว้างขวางครับ
โอ้
เออที่สำคัญอันนู้นนะรถจอดนอนเต็มเลยฮะ
รถจอด <laughs> รถเจ้าหน้าที่ รถของกรมอุทยาน
นะฮะ
ค่ะ จอดเต็มเลย
จอดฮะแล้วทำไม
ก็ประทับใจห้องน้ำเขาค่ะ ทุกเค
ห้องน้ำสะอาด
ใช่
สะอาดแบบ คือเทียบกันไม่ได้จากที่นู่นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราจอดซ้ายมือนี้นี่นะคะ
ก็แปลก
ถึงแล้ว
อุทยานแห่งชาติ
หันมาหน่อยสิคะ ทุกเค
เจ้าหน้าที่ก่อนกรุณาถอดรองเท้า เจ้าหน้าที่ดู สวัสดีครับ เออ วันนี้ทั้งวันหรือเปล่าครับ
น่าจะน่าจะทั้งวัน
ทั้งวันใช่ไหม
อืม
จะไหวไหมเนี่ย
ว่าเขาไป เออชิงเผากันแล้วก็มีไฟไหม้อยู่ข้างหลังเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ไฟไหม้ข้างหลังด้วย
ใช่ก็เลย
แล้วตรงนี้ไม่ได้มีฟันมาตรงนี้ตรงนี้เผาหรือเปล่า
น่าจะเผาหมดข้างหลังมันก็เลยฟันมา
เผาแนวกันไฟกัน
ก็อ๋อ ทั้งวันเลยนะ
น่าจะทั้งวัน
กี่วันแล้วเนี่ย
อ่าเพิ่งไฟเพิ่งขึ้นเมื่อคืนค่ะแค่แถวเนี้ย
ยังไม่ดับ
ใช่เขาก็ไปชิงเผาเชื้อเพลิงบางส่วนด้วย
อืม
อ๋อครับ เออเอายังไงดี
นอนไม่ได้แน่เลย
นอนไม่ได้แน่จะต้องนอน
<laughs> แสบจมูกเนาะทีแรกว่าจะกาง
น้องน้องเป็นไรเหรอ
นิดนึง
<laughs> ขนาดเจ้าหน้าที่อยู่ข้างในยังบอกไม่ไหวเลย
เออไม่รู้ที่ขึ้น
ใช่
ค่ะ
มานี่
แต่ว่าตอนเนี้ยปิดปิดอยู่ทางเข้า
ปิดดูแล้วก็
อ๋อ
พอขึ้นมาอีกหน่อยก็ถึงเครื่องบินตกใช่ไหมที่ก็มาตรงนี้ต้องขึ้นขวา
ใช่ใช่
ค่ะ
อันนี้แล้วปิดตรงไหนปิดตรงเครื่องบินตกหรือว่าปิด
ปิดแบบทางถนนที่มันทะลุไปอะค่ะมันขาดทางขาดก็ปิดอยู่
ปิดเลย
ใช่แล้วก็ลงไปไม่ได้ใช่
เออแล้วขึ้นไปดูที่เครื่องบินตกเนี่ยเราก็สามารถปีนขึ้นไปได้
แต่อ่าเครื่องตกก็คือขับรถไปได้ค่ะอันนี้รถเอามาอะไรมาคะ
เออโฟร์วิวอ่ะแต่มันแต่ไม่ได้ยกสูงนะ
อ๋อไปได้ค่ะแต่ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง
โฟร์วิวที่ หินใหญ่
ประมาณเจ็ดกิโลแต่ว่าข้างหลังก็น่าจะเป็นควันแบบเนี้ยค่ะใช่
ไม่ละเอาไว้คราวหน้าดีกว่านะน้องนะ
<laughs> ไม่ ไว้คราวหน้ามาดีกว่า
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ต้อง
ขอบคุณมากๆนะ
เลย
ต้องมาช่วง
คะ
เออ
หน้าไฟอะค่ะได้
เอามาจังหวะที่จริงมันควรจะมาหน้าไหนตรงนี้
อ่า
หน้าฝนเหรอหน้าฝนก็เละนะ
ถ้าหน้าฝน ก็ก็จะเละนิดนึง
หน้าหนาวเนาะหน้าหนาวน่า
หน้าหนาว
หน้าหนาวก็ยังไม่มีไฟนะยังไม่เผานะ
จะโอเคสุด นะ
ใช่ช่วงเดือนหก
โอ้
ค่ะ
หกเดือนหกถึงเดือนถึงธันวาเงี้ย
มาได้
ได้
อืม
อ๋อพฤศจิกาธันวามกราพอได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเริ่มเผาก็ปลายมกราแล้ว
ใช่ประมาณมกรากุมภามีนาเมษาเงี้ยไฟจะเริ่มมาแล้ว
อืม ปลายเริ่มมาแล้วโอ้โห
ใช่ ถ้าปีใหม่ตรงนี้เขาก็จะมีจัดกิจกรรมมีเพลง
แต่
อื
มีดี
เอาเหรอ
ม
เจอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ที่นี่จัดเองหรือว่าคนเข้ามาจัด
ใช่ที่ที่ที่นี่จัดเอง
เป็นเพลงแนว
อ๋อ
คันทรี
เป็นโฟกซองอะไรอย่างเงี้ย
พวกส่อ้ง
โอ ดีจังเลยแล้วคนที่ต่างๆเข้ามากันใช่ไหม
เป็นลานกิจกรรม
ใช่ค่ะก็มากางเต็นท์กันอะไร
แล้วก็มีแจ้งไหมหรือว่าเราจะต้องเข้าไป
มีค่ะหน้าหน้าเพจเขาก็จะแจ้งมีกิจกรรมอะไรแบบเนี้ย
เขตเราต้องเข้ามาที่เพจของ
เพจอุทยานแห่งชาติพุเตยค่ะ
ไอ้มุเตยนะต้อง
ลำต้นส่วนสองใบ
ต้องต้องไงวันนี้ต้องต้องสมัครเป็นเพื่อนก่อนไหม หรือว่า
ถ้าเป็นเฟซบุ๊กเข้าไปได้เลยค่ะเป็นเพจ
ติดตาม
โอเคแล้วก็กดติดตาม
จะ ใช่กดถูกใจ
ถูกใจก็เข้ามาโอ้ดีจังดวงไฟนี่ใส่รักษาปอด
ได้
ไอ้น้องต้องเอา
<laughs> ขอบคุณมากๆ
แมสใส่
ใช่
ค่ะ
ใส่จะต้องใส่นะไม่ได้นะ
ต้องใส่แมสกันละค่ะ
ค่ะ
สุขภาพเราต้องแข็งแรงเนาะ
อืม
ค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
เอาสุข
สวัสดีค่ะ ก็
โอ้ยได้ถ้วยเต็มเลย โอ้แสดงว่าที่นี่สุดยอดเลยห้องน้ำสะอาดมากเลยสุดยอดเลยน้ำก็สะอาดด้วยอ่ะเออ
โหบรรยากาศดีมากเลยเสียดายมากเลยทุกที่
ได้มากเขามีดนตรีตรงนี้
ใช่ค่ะอ่าในช่วงช่วงเทศกาล ตุ๊กเข้
ครับ
ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้
ตอนนี้เราก็ มานั่งชมวิวฮะ แต่บังเอิญว่าจะจอดนอนแล้วก็เออ คือก็นะเราต้องประจนกับควันนิดนึงนะเพราะเจ้าหน้าที่แนะนำว่าควรจะมาที่นี่นะฮะช่วงประมาณตั้งแต่ เดือนกรกฎาคมถึงเดือนมกราคม นี่เรามาเดือนกุมภาปลายแล้ว
อืม
ก็จะต้องทำแนวกันไฟนะฮะเพราะเนื่องจากว่า เอ่อช่วงนี้เป็นช่วงที่ป่าติดไฟได้ง่าย อาจจะเป็นเพราะว่ากอไผ่เสียดสีกันก็คือเป็นประกายไฟตกไปเจอใบไผ่ใบไผ่ก็เลยลุกลุกก็มาเจอต้นไม้ใหญ่ก็เผากันนะ เนี่ยครับสมัยเราเรียนลูกเสือผมจำได้เอาไม้ไผ่มาเจาะรูแล้วถูๆกันก็เป็นไฟ
อืม
นะครับ อุทยานแห่งชาติพุเตยฮะบรรยากาศดีมากพนักงาน เจ้าหน้าที่นะฮะไม่ใช่พนักงานเจ้าหน้าที่ของหน่วยอุทยานเนี่ย
ยิ้มแย้มแจ่มใสดีเนาะ
อุทยานใส แจ่มใสน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสนะคุยให้ข้อมูลดีด้วยนะ ว่าเออเพราะว่าเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นชายแดนนะสามสามจังหวัดนะฮะคือ สุพรรณบุรีกาญจนบุรี แล้วก็อุทัยธานีครับ นะ
อืม
เลยไปตรงนู้นนะขึ้นเขาใหญ่ขึ้นทุ่งใหญ่นเรศวรไปก็จะติดจังหวัดตากนะครับ แต่ต้องขึ้นเขาใหญ่ไปเออต้องขึ้น
อืม
ทุ่งใหญ่นเรศวรฮะไม่ใช่เขาใหญ่
ที่เราผ่านมาวันนั้นทางวิบากวันนั้นว่ะ
อ่าอันนั้นอันนั้นอยู่ที่
อันนั้นอัน อีกทีเนี้ย
อ่าอีกที่หนึ่งฮะ อ่าเฮ้ยศรีสวัสดิ์ไปทางนี้ฮะ
อืม แล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ย
อ่าสรุปแล้วศรีสวัสดิ์ทางนี้ไปนี้
แล้วเราจะไปไหนกันดี
เราก็จะไปศรีสวัสดิ์ครับ
ไปทำไมคะ
ไปดูน้ำไปดูอ่างเก็บ
มาถึงที่นี่ก็ต้องมีลายเซ็นอุทยานแห่งชาติพุเตย เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ สองร้อยสามสิบสาม ศพลาวด้าแอร์ค่ะ อุทยานแห่งชาติพุเตยนะคะ เรียบร้อย ตุ๊กเข้ออนทัวร์ Let's go โอเค
เอาออกมาได้ ถ้าเราสมมุติมีกิ่งไม้เงี้ยตบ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 แล้วผ่าออกมาเลย
อ๋อหนีออกมาก่อน
ออกมาก่อน
โอ
มาแนวดำปุ๊บไฟมันขึ้นไปแล้วไง
้
ก็คือมันก็โล่งแล้ว
อ๋
อืม
แต่ส่วนมากมันจะเป็นควัน
อ
ด้านหลังก็ง่ายกว่าที่มีไฟข้างบน มันโฉบทีนึงสองสามเมตรครับ
โอ้โห
ถ้ามันได้ไหม้หรือถ้าเชื้อเพลิงหนา
ไกลนะเนี่ยสองสามเมตรถึงนู่นเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
ถ้ามันหนานะครับ แล้วยิ่งบวกลมด้วย
อ่า
ไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห
แป๊บเดียว
อืม อันตรายอ่ะ
ขออนุญาตทราบชื่อนิดนึงคุณอะไรคะ
ต้นครับ
คุณต้นเนาะขอบคุณ
ครับ
ขออนุญาตออกขอขออนุญาตออกอากาศด้วยนะ
มากเลย
โอ้
ค่ะค่ะ
อ่าลง YouTube นะครับผม
ลง YouTube ค่ะ
ครับได้ข้อมูลมาเพราะว่า
อ่ะอันที่ไหนอะพี่
ตุ๊กเข้ออนทัวร์ค่
โอเคออนทัวร์
โอเค เดี๋ยว
ะฝากติดตามด้วยนะได้
ได้ได้ได้
เดี๋ยววันหลังมาใหม่
ชื่อ
เดี๋ยวสติกเกอร์ให้น้องไว้ อ่าขอบคุณนะคะ
ครับครับ
คุณต้นฝากด้วยนะคะ
ครับผม
ตุ๊กเข้ออนทัวร์มาถึงแล้ว
ได้ครับ โอ
ครับ
ขอบคุณมากๆสำหรับ
เคครับครับ
โอ้
ข้อมูลไปแล้วนะเดี๋ยว
ครับ ครับครับ
โอ้โหได้
มาใหม่ ค่ะ
ข้อมูลการไฟนี่สำคัญเลยสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินป่าเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าลุยได้ลุยออกมาเลยอย่าไป
ใช่ครับ
อืม
หนีไฟ
เดี๋ยวหนี
ค่ะ
ถ้าหนีปั๊บเจอควันแน่
ไฟ ใช่ครับ
อ๋อให้สวนเข้าไปเลย
ให้สวนเข้า
อ่าถือสวนนี่ก็ต้องดูด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วเราต้องพกถุงตลอดนะครับพกถุงเพราะคุมหน้าดีกว่า
ถุง
ถุงก๊อบแก๊ปเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ถุงค่ะเอาไว้คุมเวลา
มีประโยชน์มาก
อืม
ไม่ใช่ว่าหายใจไม่ออกหายใจออกแล้วมันมองในไอ้นั่นจะชัดกว่า
อ๋อ อ๋อ
อืม อยู่ในป่า
ลองดูลองลองสังเกตนะครับลองเอาถุงก๊อบแก๊ปแล้วเวลาเราโดนควันอย่างเงี้ยมันหายใจได้ปกติแล้วก็มองเห็นได้ชัดกว่า
อ๋อ
อื
ที่เราตาแบบนี้อีกครับเพราะว่าถุงมันคือป้องกันควันแล้วแล้วก็เดินลุยได้เลย
ม ค่ะ ยังพอมีโอกาส
ยังมีโอกาสรอดนะ
ใช่ครับ
ก๊อบแก๊ปใสนะฮะ
อ่า
ไม่ใช่ครับ
ถุงใสถุงใสจ้ะ
โอเคครับ
ใส
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะค่ะก็ได้ข้อมูลจากน้องต้นแล้วนะคะเจ้าหน้าที่โอ้เสียดายค่ะนอนไม่ได้นอนไม่ได้จริงๆแสบจมูกเลยค่ะทุกเคส
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับผม ตัวเขาเองก็ยังไม่ไหวเลย
ค่ะตัวเจ้าหน้าที่ก็นะแต่จำเป็นต้องสู้นะคะก็สู้ๆกันต่อไปค่ะสำหรับทริปนี้นะคะตุ๊กเคออนทัวร์ก็คงจะต้องจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอกลับที่พักก่อนนะ <laughs> ค่ะ
ครับ ด่านช้างเจ็ดสิบแปดอำเภอตาคียี่สิบแปดอ๋ออำเภอตาคี
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่ว่าทางชำรุดอ่ะ
เราไปไหน
ค่ะเราไปทางซ้ายนะคะค่ะบ๊ายบายค่ะ
อันนี้ไปไหนอยู่กันนะ
อืมกำลังลุกเลยไหม้กันพอได้คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วสงสารเจ้าหน้าที่เลยอ่ะเห็นใจเลยอ่ะทำงานแบบเนี้ย
สพศูนย์จุดสี่ศูนย์สามหนึ่ง
โหเหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนแบบเมืองอะไรที่อยู่ในหุบอ่ะ
อ่าสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์อ่ะ
สวิตเซอร์แลนด์มากกว่า
อืมตรงนี้ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายค่ะบ้านทุ่งมะกอกโรงเรียนบ้านทุ่งมะกอก
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่รูรัล สพศูนย์จุด
นี่เจอภูเขาไฟฟูจิ
ฮะ
นะ
ฟูจิเสือ
ฟูจิซัง
เอออันนี้ไม่สั่งเลย
อืม
ฟูจิเสือ
อยู่ไหนละรีบๆต้นไม้บังหมดละเมื่อกี้วิวในเห็นชัดอยู่ฟูจิสึอีกแล้วครับแบ่งขายน้ำมันเหรอครับมองมองมองมาแลกน้ำมันเหรอเป็นไงล่ะมองเป็นไงล่ะ
ลิตรละห้าสิบบาท
นี่ละห้าสี่สี่เก้าได้ไหม
ไม่ได้
สี่เก้าก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ขาดตัว
เหรอไงอีกแล้วเนี่ย
โลแล้วนะโลแล้วนะห้าสิบบาทนี่โลแล้วนะ
อืม ให้พี่เชื่อไหมเนาะ
ไอ้พี่อ่ะพี่เอาเห็นหนูเหรอ
นี่ก็คือถังสำรองน้ำมันของเรากี่ลิตรคะตุ๊กเข้
เอาเลยไม่บอก
อ้าวไม่ออก <laughs> โอ้ อ้าวมีปุ่มล็อกอีก อ่ะ โอเคนะคะโอเคนะคะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอง
มองมองมอง มอง มองคนไทยน้ำมันแล้วมอง ป่าโมก
ขาดตัวขาดตัวรีละห้าสิบ